ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะคะวันนี้กับฉันเองลืมชื่อช่องตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาเล่นเกม Roblox ใน map Slap Battle นั่นเองนะคะวันนี้นะคะ คือ map Slap Battle เนี่ยเขาได้อัปเดตถุงมือมาใหม่นะคะ ในวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราได้ delay ไปถึง สี่ วันถ้วน เพราะว่าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ที่เราอัดอยู่นะ มันอาจจะลงวันที่ สิบแปด หรือ สิบเก้า ก็ได้ เพราะเราขี้เกียจขี้เกียจตัดต่อ <laughs> เป็นคนอย่างนี้สินะ <laughs> ซึ่งถุงมือที่เขาอัปเดตมาใหม่นะ มีชื่อว่า Palette คือเราอ่านจาก Google Translate ไงมันก็เลยอาจจะดูแบบ เอ่อ นิดนึงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นน่าจะอ่านอย่างนี้แหละ ถ้าใคร ถ้าแบบ ถ้าเราอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ก็ ถ้า ถ้ามี ถ้าอ่านถูกก็พิมพ์ลงมาคอมเมนต์ด้วยมันอ่านว่าไงนะทุกคน แบบเป็นคำทับศัพท์นะ อ่า ซึ่ง power ในการตีของมันนั่นก็คือ สิบห้า ไม่ใช่และ ห้าสิบ <laughs> ส่วน speed ในการตีคือ สิบห้า นั่นเองนะ skill ของมันนั่นก็คือ มันจะมีเครื่องบินมาทิ้ง bomb ใส่ผู้เล่นที่เราเล็งไว้นะคือ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะเล็งผู้เล่นที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อืม ไปติดต้นไม้เลยแฮะ ซึ่งอี skill เนี้ยมันจะไม่ทำการ ragdoll ผู้เล่นนะคะ มันจะมันจะ มันจะโดนรถบัสชนอย่างนี้ไงล่ะ ไม่ใช่แล้ว skill เนี้ยมันจะไม่ทำการ ragdoll ผู้เล่นนะ คือมันไม่ได้ ragdoll คือแบบ มันไม่ได้แบบผู้เล่นเหมือนกระดูกหักแบบเหมือนกับโดนตีปกติ เดี๋ยวจะให้โดนตีปกติให้ดู ปกติมีไหมเนี่ย นี่มันถุงมือน้ำแข็งเตะตีด้วยนะคะอยากโดนตี ตีโดนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบ ragdoll ส่วนที่แบบไม่ ragdoll ก็คืออี skill นี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบตัวแข็งเลย แล้วก็ลอยไปนะฮะ ซึ่งอี skill เนี้ยนะคะมันมีข้อเสียก็คือมันจะเล็งยากใช่แต่ก็แต่ก็แต่มันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะเล็งยากนะทุกคน คือแบบเล็งยากมากนี่นี่นี่เดี๋ยวตีไปซะ <laughs> พูดเลย skill คือมันเล็งยากมากแล้วแบบ อีอี skill อะโดนตัวเองก็ก็ปิวนะ เออจริงๆ ตัวเองต้องสปิวก็ปิวก็สปิวพี่กับสีปิว <laughs> ส่วนวิธีการได้ก็คือการเก็บลูกแก้วนั่นเองนะคะเหมือนกับถุงมืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ด้วย อ่ะอีทุกมันเหมือนกับถุงมือนี่แหละ วิธีการได้ของมันนะโอเคเอ่อโอเคเราก็จบขั้นตอนการรีวิวไปแล้ว เรามาจับใจกับผู้เล่นอย่างนี้เนี่ยงื้องื้อมานี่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 มาให้โดนตีซะดีๆโอ้ยมองไม่เห็นเดี๋ยวนะโอ้ยไม่อยากโดนถุงมือแบบนี้บอกคะเฮ้อมาดีมาดีมาดีคะมาดีมาหรอมาดีก็สวยดิเพ่มาดีก็สวยดิเพ่ ตีกันไปโลด ไม่ต้องอยู่กับฉัน อย่าอย่าอย่า stop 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 อืม ทันเวลาพอดีตกไปทั้งคู่เลยไป ไปอยู่ด้วยกันที่โลกนู้น ไอ้ไอ้นี่มือละแก โอ้คุณสเปเอ ทำไมทุกคนเหมือนลุมแก่นแกล้งฉัน โอ้โห และไม่ใช่ลอยธรรมดาเนี่ยนะลอยแบบ spin แบบ infinite ลอยไปเรื่อยๆอะ โอเค วันนี้เราก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแต่ขอสะใจสักนิดหนึ่งนะทุกคน ขอสะใจหน่อย เอาถุงมืออะไรเดี๋ยวเนี่ย เอาอันนี้แล้วกันแต่หนูไม่ได้รีวิวเนี่ยแหละ ออกดีกว่า ง่ายดี อืม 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 โอเค ทุกคน มันสมควรแก่เวลาที่เราต้องไปแหละ เพราะไม่มีอะไรพูดแหละ ซึ่ง ก่อนที่จะจากลากันขอให้เล่นเกมนี้แบบสนุกนะคะ หรือเล่น Roblox ให้สนุกเอง ซึ่งจะซึ่งอะไรบ่อยขนาดนี้เอาใหม่ เออ ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะคะ ก็ บ๊ายบายทุกคน